สาม สอง หนึ่ง
ก็อยากบอกนักลงทุนว่าให้เชื่อมั่นนะว่าบริษัทมาเธอร์เราเข้าตลาดมาเพื่อจะ เติบโตนะครับเพราะเราก็จะพยายามและก็ขยันให้มากกว่าเดิมนะครับจะเดินหน้านะฮะขยายสาขา แล้วก็พัฒนาร้านไม่หยุดนิ่งนะฮะมีผู้มีความรู้ความสามารถนะครับเชิญมาช่วยกันบริหารนะครับบริษัทมาเธอร์เราเป็นระบบ open นะครับจะมีเชิญผู้บริหารมืออาชีพเข้ามา เป็นที่ปรึกษา นะฮะตลอด แล้วก็สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะครับ ก็ ถือว่าดีใจนะครับวันนี้ที่ที่หุ้นได้รับการตอบรับจากนักลงทุนนะฮะที่เขาสนใจหุ้นของมาเธอร์เรา ก็อย่างที่แผนใน filing เราบอกไว้เราจะเปิดปีนี้ไม่ต่ำกว่าสามสาขานะครับเราจะรีบกลับไปดำเนินการและเปิดได้ทันในไตรมาสสองหรือสามเร็วๆนี้นะครับเพื่อจะได้ ให้ให้ ให้นักลงทุนได้เห็นและก็มั่นใจนะครับว่ามาเธอร์เราไม่หยุดนิ่งที่จะพัฒนาและก็จะต่อยอดจากการเข้าตลาดในวันนี้นะครับ
นะคะในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ ค่ะ